สิ้นอาจารย์วศินเจ้าของผลงานวรรณกรรมระดับโลกพระอานนท์พุทธอนุชา อาจารย์วศิน อินทสระศิลปินแห่งชาติผู้สร้างสรรค์งานวรรณกรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา มากกว่า 100 เรื่องเจ้าของผลงาน พระอานนท์พุทธอนุชาที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโก ได้ถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อเวลา 2:20 น.ของวันที่ 2 ธันวาคม 2568 ณ โรงพยาบาลตำรวจ อาจารย์วศินได้สร้างสรรค์งานวรรณกรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาตั้งแต่ พุทธศักราช 2507 รวมไม่น้อยกว่า 100 เรื่องทั้งด้านนวนิยาย เรื่องสั้นสารคดีอนุทิน และอัตชีวประวัติ สาระหลักในงานเขียนทุกเล่มเพื่อการเผยแผ่พุทธธรรม ให้เข้าถึงพุทธศาสนิกชนทุกระดับเช่น แสงเทียนพระอานนท์พุทธอนุชา พุทธจริยา พ่อผมเป็นมหาผู้สละโลก สาระสำคัญแห่งวิสุทธิมรรค สาระสำคัญแห่งมรรค38ธรรมบท อธิบายมลินทปัญหา พระไตรปิฎกฉบับที่ทำให้ง่ายแล้วเป็นต้น สำหรับหนังสือพระอานนท์พุทธอนุชานะครับ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนผมคือพระอาจารย์บุญทรงอุปสโม ซึ่งได้เรียนที่วิทยาลัยช่างกลปทุมวันด้วยกัน ได้ออกบวชตั้งแต่เรียนจบปวสนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ในเพศบรรพชิต ขณะนี้ท่านอยู่ในเพศบรรพชิตไม่น้อยกว่า 40 กว่าพรรษา แล้วท่านก็เป็นผู้ที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ขณะนี้ท่านอยู่ในเพศบรรพชิตไม่น้อยกว่า 40 กว่าพรรษา และบางช่วงของการบรรพชาพระอาจารย์บุญทรงอุปสโมก็ได้ใช้เวลา ในการเก็บตัวฝึกกรรมฐานวิปัสสนาในถ้ำพร้อมทั้งอ่านหนังสือพระไตรปิฎก ทั้ง 45 เล่ม จนมีความรู้ จึงได้นำ ความรู้จากการปฏิบัติและจากหนังสือพระไตรปิฎกมาเผยแผ่สู่พุทธศาสนิกชนทุกวันนี้ครับ ท่านอาจารย์วศิน อินทสระนะครับเขียนบทความเกี่ยวคติชีวิตไว้เรื่องหนึ่งนะครับ ท่านกล่าวว่าปุถุชนทั้งปวงเป็นผู้ที่เป็นแผลใจได้ง่าย เป็นแล้วรักษายากโลภโกรธหลงรักชังริษยาตระหนี่มายาโอ้อวดถือตัวทะนงตนประมาทมัวเมาล้วนแต่ทำให้เป็นแผลใจทั้งสิ้น การระวังไม่ให้ตกอยู่ในอำนาจของอกุศลเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่มุ่งหวังความสงบทางใจหมายถึงความสงบสุข ไม่ใช่ความเพลิดเพลินเพราะคนส่วนมากถือเอาความเพลิดเพลินมาเป็นความสุข ซึ่งที่จริงแล้วก็เป็นความทุกข์ชนิดหนึ่งนั่นเอง แต่เป็นความทุกข์ที่เกี่ยวกับความเพลิดเพลินหรือมีความเพลิดเพลินฉาบทาอยู่ภายนอก คือทุกข์ที่มีความเพลิดเพลินเคลือบอยู่ คนที่มีปัญญาน้อยมีอวิชชามากจึงมองไม่เห็นทุกข์เช่นนั้นครับ